พบกับสวยสุขภาพดีกับต้อยวาไรตี้ สี่สิบ อัพ อีกแล้วนะจ๊ะ คุณสาวๆคนไหนนะคะที่มีปัญหาหน้าหยาบกร้าน มีริ้วรอย หน้าไม่ฉ่ำน้ำนะคะ ขาดความชุ่มชื้น สี่สิบ บวกบวกบวกต้องฟังเลยนะคะสำหรับสูตรนี้ สูตรนี้นะคะมีส่วนผสมแค่สองตัวเท่านั้น และเป็นอะไรที่ง่ายมากเวอร์นะคะทุกคน เราไปดูสูตรกันเลยจ้าก่อนอื่นนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลย กล้วยหอมนะจ๊ะ แล้วก็ไข่แดงจ้ะ เรามาเริ่มทำกันเลยจ้ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ปอกกล้วยแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วเดี๋ยวเราค่อยบด นิดหนึ่งจ้ะ จากนั้นนะคะ เราก็เอาช้อนบดให้เละเมื่อกล้วยละเอียดแล้วนะคะ เราก็ใส่ไข่แดงลงไปเลย จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันจ้ะเราก็เอาไปพอกหน้าได้เลยจ้าหลังจากที่เราได้ส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งไข่แดงแล้วก็กล้วยหอมนะคะ เราก็มาทำการมาร์กหน้ากันได้เลยจ้า ซึ่งสูตรนี้นะคะ สามารถที่จะมาร์กทิ้งไว้ได้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะมาร์กได้ เอ่อ อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ สูตรนี้กล้วยหอมจะช่วยทำให้หน้าเราเรียบเนียนไร้รอยด่างดำ ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวช่วยลบเลือนรอยหมองคล้ำ ช่วยทำให้ผิวนุ่มแล้วก็ยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ ส่วนไข่แดงเขาก็จะมีวิตามินหลายชนิดที่ดีต่อผิว เช่น วิตามิน A D บี หนึ่ง บี สอง และสารอาหารต่างๆอีกมากมายหลายชนิดเลยทีเดียว ซึ่งมีคุณสมบัติในเรื่องของการเข้าไปบำรุงให้ผิวเราเนียนนุ่มนะคะ ช่วยขจัดปัญหาสภาพผิวหน้าที่แห้งหยาบกร้าน ผิวหน้าของทุกๆคนนะคะ ก็จะค่อยๆสดใสอิ่มเอิบนะคะ คนที่มีผิวหน้าแห้งกร้านก็สามารถที่จะทำสูตรนี้ได้เลย สี่สิบ บวกต้องลองสูตรนี้นะจ๊ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ต้อยและก็ทีม Variety สี่สิบ Up ด้วยนะคะ